ครับพี่น้องล่าสุดนะครับ แม่ติ๋มกุสุมาเพชรบ้านแพงออกมาโพสต์
ค่ะ
ขอโทษแทนคนนี้ด้วย
อืมค่ะ
ขอโทษแทนคนนี้
ค่ะ
เนื่องด้วยที่ทำไปคือรู้เท่าไม่ถึงการณ์วสันพี่น้องครับ
ค่ะ
แม่ติ๋มได้ออกมาโพสต์เมื่อประมาณ 1-2 ชั่วโมงที่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ณตอนที่เราอ่านนะครับ แล้ว
ค่ะ
มันเกิดอีหยังขึ้น
อ่า
ก็ วันนี้เหมือนกันแหละสาวสีมี
ค่ะ
FC นะครับ ได้ส่งข่าวมา ได้ส่งเหมือนเขาได้แคปหน้าจอนะครับว่ามีโพสต์ปริศนาโพสต์หนึ่งนะครับซึ่งพยายามนะครับจะไปโพสต์ในบ้านฮักของศิลปินท่านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในบ้านฮักหลังเนี้ย หรือว่าบ้านฮักหลาย
ทุกหลัง
ๆหลังของศิลปินเนี่ย
ค่ะ
จะมีผู้บริหารนะครับ คอยควบคุมอยู่ คอยเป็นผู้ดูแลกลุ่ม
คอยผู้อนุมัติสิ่งต่างๆที่เข้าไป
คอยเป็นผู้อนุมัติโพสต์ นี่แหละ เราก็รู้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยเห็นว่าโจออกมาประกาศอยู่ว่าบ้านฮักเนี่ยจะมีใคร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 ดูแลบ้าง
ค่ะ
ซึ่งการอนุมัติโพสต์เนี่ยก็ต
มีสิทธิ์จากใครอ่า
้องมีการตรวจก่อนดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็มีสิทธิ์จากผู้บริหารเท่านั้นนะคะค่ะ
นั่นแหละ แมน นั่นแหละพี่น้อง แล้วทีนี้ ที่อยู่ในโพสต์นะ ที่เขาส่งมาให้นะ ก็คือเป็นโพสต์โพสต์หนึ่งเนี่ย ที่เพิ่นโพสต์ไว้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีข้อความบอกว่า แอดมินบ้านนี้ เป็นยังไงนะ ไอ้
อืม
จุดๆๆพอเรื่องดราม่าเนี่ยอนุมัติไวจัง
อืม
พอเรื่องเป็นประโยชน์ชอบดองไว้จังหัวดอ แล้วก็ยังมีข้างบนอีกนะครับ
ค่ะ
มีอีกเหมือนจะเป็นอีกโพสต์หนึ่งหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเนาะพี่น้องครับนี่นะ เป็นโพสต์นี้นะ
อ่า ค่ะ
บอกว่า ดูซิมึงจะอนุมัติไหม ลาออกจากแอดมินเถอะ
เอา
อุ้ยแต่ไอโพสต์ตรงสีชมพูเนี่ยคือเขาอาจจะใช้คำอาจจะแรงไปนิดนึง
ค่ะ
ซึ่งในนี้พี่น้องครับ คนที่เป็นผู้ดูแลกลุ่มเนี่ย เป็นผู้บริหารทั้งหมดเลย
ค่ะ
ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ค่ะ อย่างอย่าง
เดี๋ยวเราจะขอเข้าไปดูให้ดูนะ
อาทิเช่นเนาะขอยกตัวอย่างกลุ่ม กดรังสีมันได้ไหมเราอยู่ในกลุ่มนั้นพอดีก็คือมีสองคนเนาะมีว่าโจกับคุณนิกกี้เนาะที่เป็นผู้ดูแลนะคะก็
ครับ ใช่ใช่ใช่ อย่างกลุ่มบ้านฮักอย่างของออมแอมอย่างของหลายๆคนน่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เราก็
ที่บอสโจเปิดให้ใหม่อ่ะ
ก็เราก็ได้เห็นประกาศตามตั้งแต่ที่บอสบอกว่าจะเปิดกลุ่มบ้านฮักเองโดยที่มีทางด้านทีมงานเบื้องหลังหรือผู้บริหารเนี่ยเข้าไปควบคุม
ครับ อือฮึ ครับ
ในกลุ่มบ้านฮักด้วยเพื่อไม่ให้เกิดกลายเป็นประเด็นดราม่าต่างๆนะคะอ่ะ
ครับ โพสต์ไหนที่เป็นการโพสต์เพื่อ ให้คนแตกกันอะไรอย่างเงี้ยก่อกวนหรือว่าคนแอบแฝงเข้ามาแล้วมาโพสต์ก่อกวนอย่างเงี้ยครับก็จะไม่อนุมัติให้เขาจะตรวจทานอย่างดีเลยแหละ
ก่อกวนอ่ะไม่ดีอ่ะ อ่า อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และซึ่งกลุ่มนี้นะครับก็มีผู้ดูแลกลุ่มอยู่ทั้งหมด 6 ท่านนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีบอสโจโยมนินนะครับผู้บริหารเนาะแล้วก็มีคุณนิกกี้นะครับพี่นิกกี้เนาะแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ
คุณมะเดี่ยวนะครับผู้จัดการบอสโจนะครับแล้วก็มีเจบี
ค่ะ ค่ะ
แฟนของเสียนนท์นะครับแล้วก็มีเสียนนท์แล้วก็มีซ้อนุชนะครับซึ่ง 6 คน
ของสนนค่ะ ค่ะ ค่ะ โอ้มีแต่ผู้บริหารหลักหลัก
มีบอสโจ พี่นิกกี้
เออ
แล้วก็มีผู้จัดการมะเดี่ยวมีซ้อนุชมีเสียนนท์แล้วก็มีเจบี
ผู้จัดการ ค่ะ โอ้กลุ่มนี้ดูแลกันหลายคนก็คือ ละเอียดหน่อยนึงนะ
แล้วทีนี้นี่แหละสาวสี
ค่ะ
แล้วเขาใช้คำนี้
อืม คือมองไปมันจะกลายเป็นว่าคำไม่สุภาพไปด้วยนะคะทุกคนก็เลยกลายเป็นว่า
ครับ แล้วที่สำคัญคือเหมือนมีคนแคปทันไง
ไม่อนุมัติ
แคปทัน
แต่ก็โพสต์ตั้งนานใช่เหรอ ประมาณ
โพสต์วันหนึ่งหรือเปล่าก่อนที่เขาจะลบออกไหมไม่แน่ใจ
อ๋อค่ะ เพราะตอนที่แคปมาประมาณ
19 ชั่วโมง
19 ชั่วโมง
อ่ะ แล้วแม่ติ๋มออกมาโพสต์ว่ายังไงน่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมนะครับอ่ะขอฟังดูก่อนนะ
ค่ะ ก็คือทางด้านนะคะแม่ติ๋มหรือว่าเฟซนะคะติ๋มกุสุมาเพชรบ้านแพงค่ะก็ได้ออกมาโพสต์เมื่อประมาณ1ชั่วโมงที่แล้วนะคะบอกว่า
ครับ
แม่ติ๋มขอโทษสิ่งที่น้องปุ้ยโพสต์2วันที่ผ่านมา
ก็คือ2 วันแล้วเหรอ
ขอ โทษเสียนนท์
ครับ
ขอโทษบอสโจขอโทษซ้อนุชขอโทษเฮียหน่อยขอโทษซ้อบี
ครับ
ยอมรับทุกอย่างด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการผิดก็ว่ากันไปตามผิด
อือฮึ
แม่ติ๋มบ่ได้นิ่งดูดายขอโทษ FC ทุกๆคนขอโทษตอนนี้น้องปุ้ยก็สำนึกผิดถ้าเจอหน้าเสียนนท์บอสโจซ้อนุชเฮียหน่อยซ้อบีจะขอโทษยกมือไหว้อีกครั้งด้วยความจริงใจขอโทษแอดมินทุกคนขอโทษบ้านฮักทุกๆหลังขอโทษจริงๆ
ครับ
ค่ะ โอ้โหก็มีคอมเมนต์นะคะจากแฟนคลับเนาะที่ก็เหมือนอย่างเราแหละบางท่านก็คือไม่รู้เนาะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่
คำ อืม ครับ
ก็มี พอแม่ติ๋มออกมาโพสต์เนี่ยเราก็
ครับ
น่าจะใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยที่เหมือนกับมี
อืม
การรู้เท่าไม่ถึงการนะคะค่ะ
ครับ ก็นั่นแหละพี่น้องครับคือแม่ติ๋มเองก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะครับก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษแต่ทีนี้ณตอนนี้นะครับก็ผ่านมากี่ถึงชั่วโมงยังสิถึง2ชั่วโมงยัง
ค่ะ ผิดก็ว่าไปตามผิด น่าจะเพราะ
ชั่วโมงกว่าๆเนาะที่แม่ติ๋มโพสต์นะครับก็ยังไม่เห็นทาง
ค่ะ ค่ะ ผู้บริหาร
ผู้บริหารนะครับอย่างวัดโจ สอนุชนะครับเสียนนท์
ค่ะ
เจบีอย่างเงี้ยเนาะยังไม่เห็นมาคอมเมนต์เหมือนกันว่ายังไงประเด็นตรงนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ยังไงล่ะสาวสี
ก็ทุกคนก็มาเข้ามาคอมเมนต์เนาะอย่างแฟนตัวยงท่านนี้บอกว่าผิดยอมรับผิดทุกคนให้อภัยอยู่แล้วจ้าคนเราเกิดมาย่อมมีผิดพลาดกันได้เป็นกำลังใจให้จ้า
ครับ ครับ
แล้วก็ท่านต่อมาบอกยังอีกเนาะแม่เอ้ย ค่ะแล้วก็เหมือนกับมีนี่นะแคปแชท ลงในนี้ด้วยนะ แต่ก็ปิดชื่อเนาะผู้โพสต์ไว้นะคะ
ครับ ไหนเอ่ย
เนี่ยค่ะ ใต้คอมเมนต์เลยเนี่ย ที่บ่าวโจ้อ่านไหมคะ
ไหนขอดูหน่อยสิอ๋อก็เป็นโพสต์ที่เราอ่านนี่แหละนี่ไงนี่ไงเอาโชว์ให้เขาดูหน่อย
ใช่ อ่ะ
นี่นะ
นะคะ
นี่นะครับ
เห็นกันไหมคะ
อ๋ออยู่ในคอมเมนต์ของแม่ติ๋มเลยเหรอ
อยู่ในคอมเมนต์ค่ะโพสต์ของแม่ติ๋มเลยค่ะ
อ๋อ
ก็บอกว่าผมเห็นเขาแชร์กันน่าจะอันนี้
ครับ
โห
นี่แหละพี่น้องผมก็ได้รับอันนี้แหละคือกัน
ค่ะใช่ค่ะ
ผมก็ได้รับตัวนี้แหละโพสต์นี้แหละที่มีคนไปโพสต์
ค่ะ
แต่เขาปิดชื่อใช่ไหมอันเนี้ยแต่ของเราไม่ได้ปิด
เขาปิดชื่อไว้นะคะแล้วก็เนี่ยเหมือนมีคอมเมนต์ใต้รูปภาพนี้นะคะเข้ามาเยอะเลยบอกว่า
อ่า อือฮึ ครับ
โห นี่รู้เท่าไม่ถึงการหรอ อันนี้ก็ความคิดของคนแตกต่างกันไปเนาะ
อือฮึ
ท่านนี้บอกว่าที่หนักคือบอสโจเป็นแอดมินบ้านฮักทุกหลังสิครับเป็นเรื่อง
ครับ ก็ใช่ไงก็บอสโจประกาศแล้ว
ค่ะ
อืม
ถ้าใช่โพสต์นี้นะมันแรงไปนะโพสต์แบบเนี้ยแอดมินบ้านฮักมีแต่ผู้บริหาร
ครับ อืม
อีกอย่างคือเป็นผู้ใหญ่กันแล้วเนาะ ด่าเขาจุดๆๆมันคือสุดด่า
อืม
แล้วก็ท่านนี้บอกว่าอ้าวเราก็คิดว่าเขาให้ระบบ AI ของเฟซซะอีกเป็นคนตรวจ แอดมิน
อืม
บางคนก็เข้าใจแบบนี้ว่า
อืม
เป็นระบบ AI ตรวจหรือเปล่า โพสต์นั้นๆแล้วถ้าผ่านจะอนุมัติโพสต์ค่ะ ส่วนที่มีผู้ดูแลเป็นผู้บริหารวงเล็บแอดมิน นั่นคือมีไว้ดูแลการสนทนา รับเรื่องร้องเรียนแชท
อืม
และบล็อกคน ไม่ประสงค์ดีซะอีก อ๋อ คือกลุ่มบ้านฮักนะคะ ในเฟซเนี่ยมีผู้ที่ถูกแต่งตั้งเป็นแอดมินโดยหน้าที่อนุมัติโพสต์ด้วย อ๋อ คนนี้คือเขาไม่เข้าใจว่า
ครับ
คิดว่าการที่จะแชร์อะไรเข้าไปหรือโพสต์อะไรในกลุ่มบ้านฮักนะคะ
อืม
ก็คือทางเป็นด้าน AI มาจับ
อื
แต่จริงอ่ะ
ม
ตรงนี้คือเขาไม่รู้นะ อันนี้คนนี้ที่คอมเมนต์นะคะก็เลยบอกว่าเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า
ครับ อือฮึ
ต้องเป็นทีมที่ดูแล
ครับ
ในบ้านนะคะ เป็นคนอนุมัติโอ้แล้วมีแต่ผู้บริหารอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตอนตั้งกลุ่มตอนตั้งกลุ่มอะครับทุกกลุ่มเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกระหว่างตั้งกลุ่มสาธารณะก็คือใครสามารถโพสต์อะไรก็ได้
ค่ะ ค่ะ
สามารถเข้ามาในกลุ่มโดยไม่ต้องขออนุญาตก็ได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าบางกลุ่มเป็นกลุ่มปิด กลุ่มที่ต้องขออนุญาตหรือผ่านการรับรองก่อนจากทางแอดมินเท่านั้นที่จะเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
หรือว่าเขาจะตั้งค่าเรื่องโพสต์สาวสีเรื่องโพสต์ก็คือว่า
ค่ะ
จะต้องตรวจสอบโพสต์ทุกทุกโพสต์ก่อนถึงจะอนุญาตหรือว่าจะอนุญาตเป็นคนเนี้ยสมมติว่า
ค่ะ
ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มจะโพสต์อะไรก็ช่างนะครับก็ต้องให้แอดมินตรวจสอบก่อน
ค่ะ
แต่ก็จะมียกเว้นได้เฉพาะบางคนด้วยนะ
ค่ะ
สมมติว่าเสาสีโพสต์มาโพสต์นี้แล้วเราก็ไปกดมันจะมีข้อให้กดว่าอนุญาตอนุมัติให้คนเนี้ยทุกโพสต์เลยก็คือไม่ว่าสาวสีจะโพสต์อะไรในอนาคตก็คืออนุมัติหมดเลยอย่างนี้ก็มีให้เลือกนะ
ก็มีให้เลือกอ๋อมีให้เลือกค่ะ
สมัยเราสร้างกลุ่มเราเคยเห็นแต่ไม่รู้ว่าเขาตั้งไว้ว่ายังไงบ้างแต่เขาก็ต้องได้ตรวจสอบทุกอันนั่นแหละ
ค่ะ มันก็ต้องตรวจสอบทุกครั้งแล้วก็ทุก
อืม
ต่อให้10 โพสต์ก็ต้อง10โพสต์ต้องตรวจนะคะ
ครับ ครับผมอ่ะ
ซึ่งมันเป็น
อืม
จุดที่ทางด้านผู้บริหารเขาคิดมาดีแล้วแต่ก่อนจะมีกลุ่มบ้านฮักที่ไม่มีผู้บริหารดูแลนะ
ครับ แมน
อันนี้เขาเลยจัดตั้งกลุ่มมาใหม่เพื่อให้เป็นกลุ่มเดียวแล้วก็เพื่อให้ไม่แตกกลุ่มกัน
อืม อืม ครับ
ฉะนั้นแล้วรักใครชอบใครก็คือให้อยู่ในกลุ่มนั้นแหละแล้วก็ช่วยการแชร์ผลงานแชร์เทคนิคดีๆสิ่งดีๆเข้าไปส่งกำลังใจให้กันประมาณนี้ค่ะ
อืม ครับ อืม ครับผม รักใครชอบใครก็เชียร์อย่างเงี้ยเนาะสมมติแม่ฮักเนาะแม่ฮักพ่อฮักก็จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มคอยติดตามผลงานของศิลปินที่เขารักนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะคอยผลักดันคอยแชร์แล้วก็คอยสนับสนุนผลงานของศิลปินตลอดเนี่ยแหละครับพี่น้องครับนี่คือการรักที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
ของ FC แฟนคลับนะอืมอ่ะ
ค่ะ แต่ได้แล้วก็เนาะทุกคนก็
ครับ
ด้วยความที่ไม่รู้เหมือนไม่รู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็รู้ไม่เท่ากันก็มีแต่ก็
อืม
อย่างน้อยๆตอนนี้คือทางด้านแม่ติ๋มก็ได้ออกมา
ครับ
ขอโทษแล้วก็ผิดก็ว่าตามผิดยอมรับนะคะแล้วก็
ครับ อืม
คงไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วแหละเนาะ
อืม
เพราะได้รู้แล้วว่าไม่ใช่ AI นะตรวจนะ
ครับ
ค่ะ
อืมแต่แอดมินก็ไม่ใช่คนอื่นนะครับ ก็คือเป็นทางบอส
ค่ะ อืม
โจเนี่ย
ค่ะหลักๆก็คือบอสโจค่ะ
อยู่ในนั้นใช่ แล้วก็มีทีมบริหารทั้ง ตั้งหลายคนอยู่ในนั้นหมดเลย
ใช่ยิ่งบ้านฮักบ้านหลังไหนที่กลุ่มใหญ่ๆที่คนเยอะๆหน่อยก็อาจจะมีผู้ดูหลายๆคนนะคะ
อืม อือฮึ ครับ
จะได้รวดเร็วทันใจแฟนคลับ FC เนาะ
ครับพี่น้องครับอ่ะยังไงก็ต้อง
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับผม
ค่ะ ก็
สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ